กดยางทุกคนกดยางกดกดเร็ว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 มาสี่กระปุกสุดท้ายมา
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
สี่กระปุกสุดท้ายมา
พี่ไม่เกี่ยว
สี่กระปุกสุดท้ายมาเร็วเร็วทุกคนกดยาง
พี่ไม่เกี่ยวนะ
ทุกคนกดแล้ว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 มากดแล้วทุกคนกดเร็ว
พี่เบิ้ลคนเดียวนะ
สี่กระปุกสุดท้ายสี่กระปุกสุดท้ายมาไหนบ้านอาร์มอยู่ไหนบ้านอาร์มอยู่ไหนบ้าน มากดทุกคนกดเร็วเอามามา มากดเร็วกดเร็วทุกคนกด
เร็ว จิ้มใจจบ
กดตะกร้าเร็ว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 ทุกคนกดยางทุกคนกดยาง
จิ้มใจจบค่ะ จิ้มใจจบค่ะ จิ้มใจจบค่ะ
มาน้ำหอมทุกคนกดยางน้ำหอมตัวนี้ จากฝรั่งเศสนะทุกคนนะ ตอนนี้เข้าเซเว่น ตอนนี้เข้าเซเว่น
ฮะเข้าเซเว่น
มีใครจะเอาอะไรไหมกูจะเข้าเซเว่น
โอ้ย
กูจะเข้าเซเว่น
นึกว่าน้ำหอมเขาขายอยู่ในเซเว่นก็มี อ่ะ ทุกคน กดตะกร้าค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าจากช็อตเมื่อสักครู่ของหนุ่มเบิ้ลปทุมราชที่เจ้าตัวนี่แหละออกมาไลฟ์สดนะคะกับอามชุติมา ก็ทำเอาแฟนคลับนะคะ ต่างเข้าไปคอมเมนต์กันมากมาย แล้วก็กรี๊ดกันลั่นโซเชียลกันไปเลย เพราะว่าช็อตเมื่อสักครู่เนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าทางด้านของบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลจะเห็นโมเมนต์นี้นะคะที่หนุ่มเบิ้ลเนี่ย cover เป็นบอสณวัฒน์แล้วหรือยัง คุณผู้ชมว่าช็อตเมื่อสักครู่เนี่ยหนุ่มเบิ้ลปทุมราชเป๊ะเวอร์เลยไหมคะ เหมือนกับบอสณวัฒน์เลยคุณผู้ชมคะช็อตเมื่อสักครู่นะคะ ถึงขั้นทางด้านฝั่งของอามชุติมาเนี่ยต้องลั่นปากกลางไลฟ์สดเลยนะคะว่าไม่เกี่ยวนะคะ คุณผู้ชมสำหรับช็อตนี้นะคะ ก็คือเบิ้ลปทุมราชเนี่ยรับไปเต็มๆนะคะ ถ้าบอสณวัฒน์จะออกมา complain ว่ายังไงคุณผู้ชมอ่ะอันนี้เนี่ยหนุ่มเบิ้ลก็ต้องรับแล้วแหละนะคะ แต่ใดๆบอกเลยว่าโอ้โหเหมือนเป๊ะเวอร์จริง ๆนะคะ หนุ่มเบิ้ลปทุมราชค่ะ โดยช็อตนี้เองนะคะ ชาวเน็ตคุณผู้ชมก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย บางคนก็บอกนะคะว่าพ่อใหญ่ณวัฒน์เราเห็นยังนะคะ บางคนก็มีการเข้ามาตอบกลับนะคะ ว่าเห็นแล้วน่าจะถูกใจแชร์ story สนุกสนานเลยค่ะ แล้วอีกคนจะดราม่าก็ดราม่าให้ได้เลยเป็นไรนะคะคอยหัวมาดามคอยบอกเกี่ยวนะคะ บางคนก็มีการเข้ามาคอมเมนต์แหละคุณผู้ชมบอกนะคะ ว่าบางทีก็ไม่อยากให้ล้อเล่นกับระบบนะ อย่าดราม่านะ แต่ไม่อยากให้เล่นบ่อยนะ จะดราม่าเพื่อนะคะตราบใดที่บอสไม่พูดอย่าไปพูดแทนเขา เก็บไว้ในใจบ้างก็ได้นะคะ เบื่อพวกดราม่านะ เจ้าตัวเขายังไม่ได้อะไรกันเลยนะคะ อาร์มคือทุกไลฟ์เท่ากับคอยบอกเกี่ยวนะคะ คือคักคุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์แหละจากชาวเน็ต ซึ่งก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปคุณผู้ชมอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ของหนุ่มเบิ้ลปทุมราชกับอามชุติมากันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
กดยางทุกคนกดยางกดกดเร็ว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 มาสี่กระปุกสุดท้ายมา
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
สี่กระปุกสุดท้ายมา
พี่ไม่เกี่ยว
สี่กระปุกสุดท้ายมาเร็วเร็วทุกคนกดยาง
พี่ไม่เกี่ยวนะ
ทุกคนกดแล้ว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 มากดแล้วทุกคนกดเร็ว
เบิ้ลคนเดียวนะ
สิบกระปุกสุดท้ายสิบกระปุกสุดท้ายมา ไหนบ้านอาร์มอยู่ไหน บ้านอาร์มอยู่ไหน บ้าน มากดทุกคนกดเร็วเอามามามากดเร็วกดเร็วทุกคนกด
เร็ว จิ้มใจจบ
กดตะกร้าเร็ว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 ทุกคนกดยังทุกคนกดยัง
จิ้มใจจบค่ะ จิ้มใจจบค่ะ จิ้มใจจบค่ะ
มาน้ำหอมทุกคนกดยาน้ำหอมตัวนี้ จากฝรั่งเศสนะทุกคนนะ ตอนนี้เข้าเซเว่น ตอนนี้เข้าเซเว่น
ฮะเข้าเซเว่น
มีใครจะเอาอะไรไหมกูจะเข้าเซเว่น
โอ้ย
กูจะเข้าเซเว่น
นึกว่าน้ำหอมเขาขายอยู่ในเซเว่นก็มี อ่ะ ทุกคน กดตะกร้าค่ะ
อ่ะ